วันจันทร์อีกครั้งคูณ3คือตอนนี้เนี่ย ตังในหมูของเราใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวผมต้องหาตังซะก่อน โอเครอบนี้ไปเดินเล่นแล้วกัน คือตอนนี้บุกห้องภารโรงมาเพื่อขโมยตัง เอามา แล้วก็ เราเอากระดาษโน้ตไปด้วยได้ไหมอยากรู้ว่ามันคืออะไรมาก เอามาอุ๊ยดังแล้วต้องรีบหนีเป็นเด็กอนุบาลอ่านกระดาษโน้ตไม่ออกแต่ต้องรีบหนีแล้วเร็วเข้า คือตอนนี้เรามีกระดาษโน้ตครับเราให้มอนตี้อ่านได้หรือเปล่าจากห้องภารโรง ไม่ได้เหรอ คือตอนนี้เราเอาให้คุณครูอ่านได้ไหมในเมื่อมอนตี้ไม่อ่านให้เรา โอ้ไม่ได้อีกเหรอ อะไรกันเฮ้ยไอ้หนู ฉันกำลังพยายามที่จะพิสูจน์มันเลยล่ะ ฮะ อะไรเหรอเจโรมี่พิสูจน์อะไรเหรอ ก็แบบว่ามีข่าวลือว่าไอ้เป็ดโง่ๆเนี่ย ถ้าหากเราสั่นมันในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็จะมีบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นล่ะ เฮ้ อะไรเหรอน่ะ กดปุ่มที่เป็ดอันล่าง2รอบเหรอ แล้วก็กดที่สีน้ำเงิน2รอบ หลังจากนั้นก็สีแดงก่อนจะกลับมาอันแรกแล้วก็สีน้ำเงินอย่าทำผิดล่ะไม่งั้นนายตาย ใช่โชคดีกับการพิสูจน์มันแล้วกันนะฉันไม่อยากไปยุ่งด้วยแล้วกัน ลองดูกดนี้2อันเหรอ1 2แล้วก็นี้2อันใช่ไหม1 2แล้วก็กดสีแดง แล้วก็กดอันแรก แล้วก็กดสีน้ำเงิน วู้ได้การ์ดแฮะ โคตรเจ๋ง โอ้โห ดูเหมือนข่าวลือจะเป็นจริงแล้วเนี่ยได้ monster card หยิบมาเฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะได้ monster card รูปเป็ด ไอ้แกวกแกวกแกวกแล้วถ้ากดผิดจะเป็นยังไงอะแอบ อยากรู้ก็มาเดี๋ยวนะอยากลองอยากลองอยากลอง ขอลองหน่อย reset ครับลองกดผิดดิ ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย ฮะ ตาย Show and tell เราเอากระดาษให้คุณครูอ่านได้ไหม โอ้นั่นกระดาษโน้ตเหรอดูซิว่ามันเขียนว่าอะไร โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นส่วนผสมของบางอย่างนะเนี่ย โอ้พระเจ้า ภารโรงกินหมาของซินดี้เหรอเนี่ย ฮะอะไรนะ What? ว่าและไอ้ที่มันขายที่โรงอาหารนี่คือเนื้อหมาไอ้แก่บ้านนั้นสมควรตายอ่ะ ซินดี้หยุดนะ โอ้ช่างมันเถอะ เอาล่ะ ไปเรื่องราวของเด็กคนต่อไปดีกว่าอ้าว ซินดี้ไม่กลับมาอีกเลย หลังจากไปหาภารโรง และซินดี้ก็ไม่กลับบ้านเลยครับ ลาก่อนซินดี้ ได้การ์ดเป็ดแล้วก็ได้ตังค์12 บาท โอเค เราจะมาเริ่ม part นี้กันครับ เอ้า เต็มแค่10 บาทเดี๋ยวตังค์ที่ธนาคาร เอ้า อุตส่าห์รวย เมื่อกี้สาร่ำรวยเลยนะ ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Kindergarten ชีวิตอนุบาลวัยใสของเราเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจของคุณครูกัน ซึ่งภารกิจของคุณครูเนี่ย จากที่ผมไปอ่านมา เขาบอกว่าต้องมีเงินเริ่มต้น 9 บาทครับ เพราะฉะนั้นผมเลยหาตังค์เมื่อกี้ แล้วก็มีตังค์พอแล้วล่ะที่จะทำภารกิจของเรา ต้องเอาไปโรงเรียน 9 บาทเลย มันจะโดนปล้นไปครึ่งหนึ่งอะมา โอ้โห เบิกหมด รู้สึกใจหายที่ตังค์หายไปเป็นล้าน มา ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ คุณหมู เฮ้ย ฉันได้กลิ่นของเงิน ไอ้มีใครเอาตังค์มาเกิน3 บาทใช่ไหม แบ่งให้ฉันบ้าง ไอ้หนู แกเอาตังค์มาเยอะใช่ไหม ใช่ครับ เยี่ยมมาก เอามาให้ฉันครึ่งหนึ่ง ครับ เอาไปเลย ดีมาก อย่าฟ้องครูนะ ไม่งั้นแกโดนแน่ เอาล่ะ ไปฟ้องคุณครูดีกว่า คุณครูแอปเปิลเกตครับ โอ้ บัคขโมยเงินผมครับคุณครู ฮะ งั้นเหรอ น่าสนใจมาก ฉันจะทำข้อตกลงกับเธอแล้วกันนะ บัคเนี่ยเป็นนักเรียนที่ชอบสร้างปัญหาอยู่แล้ว เขาชอบใช้ความรุนแรงนะ แล้วก็ชอบรังแกคนอื่นด้วย เอาล่ะ เธอลองไปหาเรื่องเขาสิ ไปท้าทายเขา มันผิดกฎหมายหรือเปล่าครับ บางทีก็อาจจะไม่นะ แต่ก็อย่างนี้แหละนะการลงทุนต้องมีความเสี่ยง เธอต้องไปหลอกล่อบัคเข้าใจไหมโอ้เดี๋ยวครูจะให้ดาวทองกับเธอเข้าใจไหมโอ้ดีมากฉันรักเด็กดี ฉันรักเด็กๆทะเลาะกันที่สุดเลย ไปได้แล้ว ไปผลักเขาสักทีสองที แล้วพอเขาทำร้ายเธอเดี๋ยวก็เรียกครูเดี๋ยวครูไปจัดการเองจ้า คือไม่เข้าใจครับตั้งแต่ part แรกจะเห็นน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า นมคุณครูเด้งๆมา บัก บักนายมัน noob ฮะไหนว่าฉัน noob งั้นเหรอได้เลย นี่แน่ noob ไหม noob ครูครับ บักตามบทเดิมเลยอันนี้ ไม่อ่านละเอียดนะครับเพราะเคยอ่านไปแล้ว ก็ดียังไงมาทำร้ายนักเรียนคนอื่นฮะ ฉันจะส่งเธอไปอยู่กับผอ.ไป คราวนี้แกต้องโดนไล่ออกแน่ ไม่นะครับ ได้โปรดอย่านะครับ ไอ้หมอนี่มันโกหก ไอ้หมอนี่มันท้าทายผมก่อนเอง มันหาว่าผม noob ทั้งที่ผมเนี่ย เล่น ROV เก่งที่สุดในห้องแล้ว เขาก็พูดถูกนี่นานะ นายมัน noob บัก ไปหาผอ.
แต่ว่า ไป เอ้ยไอ้หนูโง่แกทำให้ฉันดูแย่ โอ้เป็นวันที่ดีอะไรอย่างนี้โอ้ จัดการนักเรียนอันตรายไปได้แล้วคนหนึ่งอ่ะนี่ดาวทองของเธอตามสัญญา ขอบคุณครับคุณครู จะว่าไปตอนนี้เนี่ยมีเรื่องคาใจคุณครูอยู่เลยเนี่ยเรื่องของเจโรมี่เนี่ยเขาคิดว่าตัวเองสูงส่งแล้วก็มีอำนาจมากเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกผอ.ไอเด็กคนนั้นนี่มันอวดดีจริงๆเลยทำไมเราไม่ส่งเขาไปหาพ่อเขาหน่อยล่ะเนี่ยคงจะดี เอ๊ะเราทำได้เลยครับคุณครู โอ้ นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน ตอนคาบเช้ามาหาครูซะเดี๋ยวครูจะปรึกษาวางแผนด้วย ครับไว้เจอกันนะครับโอ้โหครูวางแผนจะจัดการเจโรมี่ว่ะเจโรมี่ที่เป็นเพื่อนกับเรา part ที่แล้ว part นี้จะโดนแล้ว รู้สึกว่าไอ้ครูนี่คือเป้าหมายของมันคือกำจัดเด็กทุกคนให้หมดใช่ไหมเพราะไม่มีเด็กแล้วมันจะได้สบายอะไรอย่างงี้ป่ะ โคตรเลวเอาว่ะผมว่า part นี้น่าจะน่าสนุกแหละมา เฮ้ยหวัดดีมอนตี้ ฉันขอซื้อเครื่องบันทึกเสียงหน่อยเด้ โอ้งั้นเหรอราคาโอ้โห 2.50 ว่าแล้วทำไมต้องเอาตังค์มาเยอะเข้าใจแล้วครับแหมอย่างนี้นี่เอง พอแล้วมอนตี้ขอบใจ หวัดดีซินดี้ เฮ้ยคนน่ารัก ฉันซินดี้สนใจจะมาเป็นแฟนฉันไหมโอ้โหนี่เป็นประโยคแนะนำตัวที่ตำนานที่สุดครับเพื่อนๆจำไปใช้ได้นะครับแนะนำตัวยังไงให้ได้แฟน by ซินดี้ ฮอ เอาละครับแล้วต่อไปเราก็จะมากำจัดจุดอ่อนกัน <laughs> คนต่อไปที่ต้องโดนกำจัดก็คือ ซินดี้แค่รักของเรามันไม่พอเหรอซินดี้ฮะ <laughs> น่ารักจังเลยแต่ว่าไม่ มันไม่ใช่หรอกนะ นายต้องพิสูจน์ตัวเองซะก่อน เอ๊ ทำไมอ่ะ เฮ้ทำไมเหรอก็เพราะว่าฉันน่ะเป็นคนที่น่ารักที่สุดฉลาดที่สุดเป็นผู้หญิงที่ใจดีที่สุดที่นายเคยเจอใช่ไหมล่ะสำหรับนายน่ะ ฉันว่าเธอไม่เหมือนอย่างนั้นเลยนะ อะ ว่าไงนะนายพูดอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าหากนายพูดแล้วก็ฉันจะจัดการนายแน่ไหนลองดูสิซินดี้ทำอะไรได้อะ ก็ได้นายขอเองนะ ไหนอะไม่เห็นทำอะไรเลยเธอเนี่ยทำอะไรได้เนี่ย รวนลาม โอ้ที่รัก เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ เมื่อกี้ครูได้ยินคนตะโกนว่ารวนลามนะจ๊ะ ค่ะคุณครูแอปเปิลเกตคือว่าหนูเองที่ตะโกนค่ะคือเด็กผู้ชายคนนี้พยายามจะข่มขืนหนู อะ ฮะ ได้ข่าวเขาที่แล้วเองชวนไปทำลูก และคราวนี้เองจะมาแบบโอ้ โอ้ นั่นคุณครูยังถอนหายใจเลยเฮ้อซินดี้ เรื่องนี้พอสักทีเถอะน่า เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่มีเด็กผู้ชายคนไหนอยากจะเป็นแฟนกับเธอหรอกนะเข้าใจไหมและใครจะไปอยากข่มขืนเธอฮะหน้าตาอย่างเธอเนี่ยถ้าเป็นนมเด้งๆแบบครูก็ว่าไปอย่าง เอาเถอะครูจะส่งเธอทั้งคู่ไปห้องผอ.อ้าวโดนด้วยเหรอตูด้วยเหรอ อะไรกันคือครูจะลงโทษหนูที่หนูโดนข่มขืนแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้ปรสิตตัวน้อยฟังครูนะไปห้องผอ.เดี๋ยวนี้จบเรื่องราวทุกอย่างจบ ไม่แฟร์เลยค่ะ ใช่ใช่ ไปบอกผอ.เองแล้วกันนะจ๊ะ อ้าว แค่ ได้เข้าห้องผอ.จริงว่ะ มีปืนอีปืนนี่ด้วยจำได้โทษทีนะบักแต่นายทำให้ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากต้อง อะไรเนี่ย เธอสองคนมาทำอะไรที่นี่เอาตอนแรกมันจะฆ่าบักนี่หว่าอู้เรามาทันนะเนี่ยกลายเป็นช่วยบักได้เฉย คือว่าไอ้หมอนี่มันจะข่มขืนหนูอะค่ะ เยี่ยมเลยงั้นก็ บักถ้าทางคราวนี้แกจะรอดตัวไปนะออกไปซะไอ้ตัวปัญหา ครับผมไปแล้วครับรอด แล้วเราจะได้เห็นดีกันตอนคาบบ่าย โอเคทั้งสองคน ไหนมาเคลียร์ปัญหากันสิ เธอบอกว่าเพื่อนของเธอเนี่ยพยายามจะข่มขืนเธอใช่ไหมซินดี้จริงหรือเปล่า ค่ะจริงค่ะเด็กผู้หญิงผู้บอบบางอย่างหนูเนี่ยทำอะไรเขาไม่ได้หรอกนะ ไหน นายมีอะไรจะแก้ตัวไหมฮะ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า คม <laughs> ตัวเลือกข้อ3นี่ได้มากอะด้วยความเป็นเด็กอนุบาลทั้งหมดที่มี ข่มขืนคืออะไรเหรอครับ ก็เมื่อผู้ชายพยายามจะ ก็ แบบว่าเอาบางอย่าง นายรู้ใช่ไหมว่าคืออะไรอ่ะ ลองถามพ่อแม่ดูสิเอ้ยมาไม่เดี๋ยวก่อนไม่ได้นี่หว่า ฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยเอานะแค่บอกว่าทำหรือไม่ได้ทำก็พอ ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรอะครับมันไม่ใช่งานของผอ.นะที่จะต้องมาสอนเพศศึกษาเนี่ยฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เด็กอย่างนายควรรู้ด้วยเข้าใจไหมต้องเป็นคนที่โตหน่อย แต่ซินดี้รู้ได้ไงอะ ไม่เธอไม่รู้หรอกนะถ้าเธอรู้แล้วก็เราคงไม่มาอยู่ในนี้กันแล้วล่ะ แล้วมันคืออะไรเหรอครับผอ.
เอ้ย ชักจะเบื่อหน่ายกับเด็กอย่างแกแล้วอ่ะเดี๋ยวครูเดี๋ยวผอ.ให้ค่าขนมแล้วกันแกจะหุบปากได้หรือยัง อ่ะ ค่าขนมเอาว่ะ เดี๋ยวหน้าเลือดขึ้นมาไม่ได้แต่ผมอยากรู้ โอเคฉันยอมแพ้ละเด็กอย่างแกเนี่ยฉันคงทำได้อย่างเดียวอะไรเหรอครับผอ.ตัวแล้วซินดี้มันยืนนิ่งด้วยไม่ตกใจเหรอเดี๋ยวเราต้องแกล้งสงสัยเรื่องข่มขืนครับแล้วเราจะได้ตังค์ด้วย <laughs> เป็นทริคกันเนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกันมาอยากรู้อยากลอง แต่ซินดี้รู้ แล้วมันคืออะไรเหรอครับไม่เอาตังค์ ได้ตังค์เท่าไหร่เอาได้ค่าขนม จบเรื่องข่มขืนสักทีเอาละแล้วไม่มีใครเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่ไหมงั้นนายก็คงไม่มีข้อพิสูจน์ใช่ไหมว่านายไม่ได้ทำ ว่ายังไงฮะ อะแต่ผมมีเครื่องบันทึกเหตุการณ์นี่บันทึกเสียงไว้นี่แหละครับเหตุผลที่เราซื้อเครื่องบันทึกเสียงไว้ตอนแรก โอ้งั้นเหรอแบบนี้ก็คงง่ายขึ้นมากเลยดูซิว่าไงมีหลักฐานขนาดนี้แล้วจะยอมรับความจริงได้หรือยังฮะซินดี้ แค่ยอมรับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่นั้นเอง แต่เขาอะไรกันน่ะโอเคก็ได้ เขาเป็นคนเริ่มนี่นา เขาพูดว่าหนูใจร้ายอ่ะ ไม่แบบนี้เป็นเด็กไม่ดีเลยนะผอ.คิดว่าคงดีกว่าถ้าเธอไม่มาโรงเรียนสักพักซินดี้สร้างปัญหาแบบนี้แล้วผอ.จะโทรเรียกแม่ของเธอโอเคไหม ผมขอเครื่องบันทึกเสียงคืนได้ไหมครับ ไม่ ไปเธอกลับไปเล่นในห้องเรียนของเธอได้แล้วเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อนๆนะ ครับโอ้แต่ซินดี้โดนไปเรียบร้อยครับโดนเก็บแน่นอนโอ้เธอกลับมาแล้วแล้วซินดี้ไปไหนแล้วล่ะเธอโดนลงโทษหรือเปล่า ไม่ครับผมไม่ผิดเลยไม่โดนลงโทษครับ โอ้แต่หมายความว่าซินดี้โดนไปแล้วสินะเนี่ยโอ้โหครูมีความสุขช่างเป็นวันที่มีความสุข วัดโอ้ครูแล้วเบื่อจริงๆที่ได้ยินเรื่องตอแหลของซินดี้มานานแล้วเนี่ย อ่ะนี่ครูให้ดาวเป็นรางวัลเอ้าแต่ว่าทำไมบั๊กกลับมาได้แล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ดีเลยนะ แต่อย่าห่วงไปเลยยังมีเวลาอีกมากมายให้จัดการ เดี๋ยวจัดการอะไรจัดการเด็กเหรอ ครู อ่ะแล้วเรื่องเจโรมี่ล่ะครับ โอ้ใช่ โอ้โหไอเด็กขี้กวางก้างนั่นน่ะเนี่ยมันเอาแต่นินทาครูอยู่เนี่ย เพราะว่าพ่อของมันเป็นเจ้านายของครูไงล่ะ ครูคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องจัดการเขาคืนบ้างแล้วต้องสั่งสอนแล้วเราต้องทำยังไงเหรอครับ โอ้ รู้สึกว่าผอ.จะบอกครูมาว่ามีคนขโมยบัตรผ่านทางเดินไปนะจ๊ะมันหายไปอ่ะครูขอสาบานด้วยชีวิตของนักเก็ตเลยว่าเจโรมี่เป็นคนเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูสาบานด้วยชีวิตของนักเก็ต ฮะ What? แล้วทำไมต้องชีวิตนักเก็ตนะครับครู โอ้ก็ไม่มีอะไรมากชีวิตของนักเรียนอยู่ในกำมือคุณครูอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวก็ได้ครับคุณครูเดี๋ยวผมจะลองดูครับ โอ้เยี่ยมมากเลยพยายามหลอกล่อให้เจโรมี่เนี่ยเอาบัตรผ่านให้เธอให้ได้เข้าใจไหมโอเคครับเรารู้วิธีก็คือต้องเอาโยโย่ไปล่อมันแค่นั้นเอง ขอซื้อโยโย่หน่อยมอนตี้ โยโย่เอามา เรียบร้อย ขอบใจมากมอนตี้เพื่อนรักเฮ้ย หวัดดีเจโรมี่เมื่อวานเราเป็นเพื่อนรักกันแต่วันนี้เราขอโทษนะ เราเอาโยโย่มาล่อปั๊บ ตอนนี้เจโรมี่ก็จะให้เราไปเอาเลเซอร์ห้องภารโรงนะครับแต่ว่า <laughs> เราจะหักหลังเจโรมี่โดยการเอาบัตรผ่านให้คุณครู คุณครูครับ โอ้แป๊บหนึ่งนะเจโรมี่กำลังคุยกับครูอยู่ แต่ว่าผมได้บัตรผ่านจากเจโรมี่แล้วนะครับ โอ้ครูรู้แล้ว เจโรมี่ไอ้แมงสาบตัวน้อยเดี๋ยว <laughs> แมงสาบตัวน้อยเรื่องนี้พอสักทีนะเธอเป็นคนขโมยบัตรผ่านของพ่อมาใช่ไหมเจโรมี่ แบบอะไรนะนี่นายขายฉันให้คุณครูเหรอเนี่ยเพื่อนใช่เขาขายนายแล้วเป็นเด็กดีมากเป็นเด็กดีมากไอ้หนูตัวน้อยหยุดหยุดเรียกผมอย่างนั้นเถอะครับ ไม่ เพราะว่าเธอคือไอ้หนูตัวน้อย หนูนี่คือแบบไม่ใช่เจ้าหนูน่ารักนะหนูแบบหนูท่อหนูอะไรเงี้ยแบบหนูรับใช้มันนะ โอ้ยเอานะ ฉันคิดว่านายจะเจ๋งกว่านี้นะ ไม่เขาไม่เจ๋งเลยเขาไม่เท่ด้วย เอาล่ะเอาดาวสีทองไปนี่แหละ แล้วก็ต้องส่งตัวเธอไปหาพ่อแล้วล่ะ พ่อของเธอคงดูแลเธออย่างดีใช่ไหม ไอ้หนูโง่แกทำให้ฉันดูแย่ พ่อฉันต้องฆ่านายแน่โอ้ perfect เลยจัดการนักเรียนไปได้อีกคนหนึ่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ เอาล่ะครูมีแผนพิเศษสำหรับนักเก็ตนะ ไปตีสนิทกับมันสิเดี๋ยวคาบตอนบ่ายครูจัดการมันเอง โอเคครับ จะไปหาเรื่องเด็กคนอื่นก็ได้นะตามสบายเลยเดี๋ยวครูช่วยเอง <laughs> โอ้ ผมจะลองดูครับ เอาอ่ะเด็กคุณครูก็มา คุณครูให้มาตีสนิทนักเก็ตอะนักเก็ตหวัดดี ไปนักเก็ตไม่อยากจะใช้เวลาช่วงเช้ากับนายนักเก็ตไม่ว่าง เฮ้ยนายอยากจะเป็นเพื่อนกับฉันไหมนักเก็ต โอ้ นักเก็ตจะอยู่คนเดียวตอนเช้าตอนเที่ยงก็จะกินข้าวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวแต่นักเก็ตคิดว่า นักเก็ตอาจจะเป็นเพื่อนกับนายก็ได้ถ้าหาก อะไรเหรอนักเก็ต ถ้าหากนายกินนักเก็ตนี่ไง นั่นเหรอเดี๋ยวนักเก็ตพิษไม่ใช่เหรอถ้านายกินนักเก็ตนี่เราจะเป็นเพื่อนกัน กินได้เหรอมันนักเก็ตพิษไม่ใช่เหรอ โอ้ต้องกินอ่ะมา โอ้ดีเลย จำรสชาตินักเก็ตนี้ไว้นะตอนพักกลางวันเรามากินอาหารด้วยกันนะ ไว้เจอกัน โอเค เอาไม่ตายเหรอเอ้านึกว่านักเก็ตอาบยาพิษนี่หลอกเราเหรอ โอ้เด็กๆถึงเวลาคาบกลางวันแล้วป่ะ โคตรเฟี้ยวฟ้าว รู้สึกนักเก็ตจะเรียกเราไปหานะครับยังไงต่ออ๋อนักเก็ตดีใจที่นายมานะบอกนักเก็ตสิว่านักเก็ตที่นายกินไปอร่อยมากใช่ไหม แน่นอนอร่อยมาก นายไม่รู้เรื่องยาพิษเลยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะนักเก็ตวางยาพิษในนักเก็ตไงล่ะ เอ้าเดี๋ยวแล้วฉันจะตายเหรอ ก็บางทีอ้าว เมื่อกี้บักแกล้งนายเหรอนักเก็ต ใช่เขาทำอย่างนี้ทุกวันแหละแต่วันนี้เนี่ย นักเก็ตมีพิษแล้ว และนายต้องไปวางยาพิษใส่บักเพื่อนักเก็ตได้ไหม ทำไมล่ะนักเก็ตเพราะว่านักเก็ตมียาแก้พิษเพื่อช่วยชีวิตนายได้อ๋อถ้าเราไม่วางยาเราจะตายเองด้วยแม่งขู่เรานี่หว่า อีนักเก็ตแม่งร้ายเหมือนกันนะเนี่ยมากินเอาไป อะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ นักเก็ตไง โอ้ ถ้านายไม่กินนายตุ๊ดนะเนี่ยโอ้ได้เลยกินกินกินมา เรียบร้อยแล้วนักเก็ตยังไงเนี่ย เรียบร้อย ชะตากรรมเดิมเลย โอ้ย อะยาแก้พิษตามสัญญา เรากินยาแก้พิษแล้วเหรอไม่เห็นมีรูปเลยอะไรวะ และแน่นอนครับภารกิจของคุณครูต้องเก็บนักเรียนทุกคนให้หมดครับเพราะฉะนั้น ลุงครับ ไอ้แว่นนั่นบอกว่าลุงสะกดคำว่าบิสกิตผิดครับ ลุงเนี่ยนะ โอ้ยมาไอ้เบือกเอ้ยหาว่าลุงสะกดผิดได้ยังไงลุงเรียนมา80กว่าปีแล้วภาษาไทยเนี่ยฮะจะเขียนผิดได้ยังไงไอ้แว่นไอ้แว่นเอ้ยไอ้แว่นเรียบร้อยตายตายหา เราได้แว่นมาด้วยเยี่ยม ป้าครับผมขอไปห้องน้ำครับโอ้ยต้องเอาแว่นให้ป้าอีกเหมือนเดิม ป้าบอกป้าลืมแว่นเอาแว่นไปป้า เราก็จะออกไปห้องน้ำได้ครับเพื่อที่จะ ไปพ้นไอ้หนูเดี๋ยวผอ.ได้ยิน นี่เลย นี่ประตูห้องผอ.ใช่ไหม เคาะประตู อะไรนี่ตอนคาบพักกลางวันใครมาเคาะประตูฉัน เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะนายกำลังทำให้เรางานเข้านะเนี่ย อะไรเนี่ยพวกเด็กๆมาทำอะไรกันตรงนี้ฮะ ควรจะอยู่ในโรงอาหารกันไม่ใช่เหรอ คือว่าลิลลี่แอบฟังอะครับผอ.ฮะอ้าวถ้าลิลลี่มาแอบฟังและนายล่ะอะไร ผมมาฟ้องครูไงโอ้โหเด็กดี เฮ้ยลิลลี่ฟังนะผอ.ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่พี่ชายเธอหายตัวไปหรอกนะ แต่ถ้าอยากคุยกับผอ.ก็ได้มาคุยกันข้างในนะ หนูรู้ว่าเป็นคุณน่ะใช่ไหม สักวันหนึ่งหนูจะพิสูจน์ให้ได้เลยว่าผอ.เป็นคนเอาตัวพี่ชายหนูไป เอ้ย เบื่อเรื่องนี้เต็มทีแล้ว เข้าไปในออฟฟิศเดี๋ยวนี้มาผอ.ขอเวลาสักครู่นะจ๊ะ โอเค ขอบคุณที่มาฟ้องผอ.นะ ผอ.ว่าเธอคงได้ยินเสียงระฆังแล้วใช่ไหมทำไมไม่ไปเล่นข้างนอกล่ะ มีถามได้ด้วยว่าทำไมเลือดเต็มหน้าโอเคครับ แม่งต้องทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไม่งั้นตายฮะ โอ้โหทำได้เยี่ยมมากเลยเธอจัดการทั้งลิลลี่มอนตี้และก็บัคในคราวเดียวเลยเหรอเนี่ยครูประทับใจมากเอาดาวทองไปเลยนี่3อัน ได้5ดาวแล้วเนี่ยเป็นไก่แล้ว เอ้า แล้วนักเก็ตทำไมยังอยู่ล่ะเนี่ยเธอเป็นเพื่อนกับเจ้าเบือกนั่นแล้วใช่ไหม ครับ โอ้เยี่ยมมากเลยเห็นหลุมตรงนั้นไหมรู้สึกว่าเจ้านักเก็ตเนี่ยมันขุดมาทั้งวันแล้วเนี่ยครูว่าเขาต้องแอบมุดลงไปเล่นแน่ๆเลยใช่ครูจะประทับใจมากถ้าหากมันไม่อันตรายนะแต่โชคไม่ดีไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้เลยว่ามันไม่อันตรายเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าผอ.เนี่ยจะไม่สนใจเลยเรื่องแบบนี้เนี่ยทำไม part นี้รู้สึกเป็นเด็กคุณครูแล้วแม่งแย่มากที่สุดเลยเนี่ยแม่งเพื่อนไม่มีแล้วอะ หายทั้งชั้นเหลือคนเดียวเขาเป็นคนแปลกๆน่าเกลียดน่ากลัวน่ารำคาญด้วยเป็นเด็กโง่ๆเขารู้ว่าคุณครูเนี่ยพยายามจะไล่เขาออก แล้วผมต้องทำไงครับ อ๋อครูอยากให้เธอลงไปข้างล่างนั้นกับเขานะแล้วก็หาของมา ไม่ต้องมากก็ได้นะแต่ว่า แค่แบบว่าเอาพอเป็นพิธีที่จะไล่มันออกได้ก็พอแล้ว ครับ แผนการชั่วร้ายที่จะทำลายนักเรียนทุกคน เป็น part ที่โคตรปีศาจ หวัดดีนักเก็ต โอ้ขอบใจที่มาหานักเก็ตนะนายพร้อมจะเข้าไปในถ้ำของนักเก็ตหรือยังเนี่ยพร้อมแล้ว เยี่ยมเลย แต่ก่อนอื่นเลยนักเก็ตต้องทำอะไรสักอย่างนะ เนี่ยนักเก็ตเชื่อใจเรารอบนี้โคตรง่ายอ่ะไม่เหมือนคราวที่แล้ว เอาละเราพร้อมแล้ว มาโปรยครับ landing ได้ landing ได้นุ่มนิ่มไม่ตายเอาอะ ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำของนักเก็ตนี่แหละถ้ำสวรรค์เลยดูรอบๆได้ตามใจ นี่มีหมาด้วยเอาหมามา โอ้นั่นหมาน้อยนี่นามันตกมาจากข้างบนมันตายยังเนี่ย โอ้ถ้ามีคนเห็นเนี่ยนักเก็ตต้องมีปัญหาแน่เลยโอ้มีคำใบ้ด้วยว่าให้เอานี้ไปแน่นอนเอาหมามา เฮ้ยมีไพ่เอาไพ่มา นี่ไง Duel Monster รูปประแจเราค้นหลุมศพของบิลลี่ไม่ได้ด้วยรู้เหมือนกับว่านักเก็ตไม่ได้เปิดใจนะจริงๆแล้ว เอาไงดี นักเก็ต ขึ้นข้างบนกันดีกว่า มา ครูครับ เป็นไงเจออะไรบ้างไหมคือนักเก็ตเก็บศพหมาไว้ครับนี่เลย อู้ที่รักนั่นมัน หมาของซินดี้ <laughs> What ไหนบอกพันลงเอาไปกิน นักเก็ตทำไมทำแบบนี้หือ อะไรเหรอครับคุณครู เธอเป็นคนฆ่าหมาของซินดี้ใช่ไหม อะไรนะไม่นักเก็ตเปล่านะ นักเก็ตไม่เกี่ยวเรื่องนั้นเลยนะ อู้อย่ามาโกหกครูนะ นักเก็ตไม่โกหกนะครับ นักเก็ตรู้ว่าพันลงเป็นคนทำต่างหากพันลงเป็นคนฆ่าหมาของซินดี้ อีครู อ๋อสงสารนักเก็ตอ่ะ คือ รูทนี่เลวร้ายมากแต่เราจำเป็นต้องทำนะครับเรา <laughs> จำเป็นต้องทำเพื่อจะผ่านมันไปอ่ะโอ้ยแต่แม่ง รู้สึกแย่ต่อจิตใจมากอ่ะหลายอย่างนะครับตั้งแต่ลิลลี่ก็แย่แล้วที่โดนผอ.ยิงทิ้งอ่ะโอ้ ครูมือเลื่อนไปหน่อยพลาด <laughs> โชคไม่ดีก็มาถึงจะไม่เป็นไปตามแผนแต่ว่าก็เรียบร้อยสักทีนะเธอสมควรได้รับดาวอีกอันโอ้ฆ่าเพื่อนหนึ่งคนได้หนึ่งดาวเหรอ โอ้ย โอ้ อู้ดูสิเธอมีดาว6อันแล้วสุดยอดไปเลยนะเนี่ย แล้วอะไรเหรอครับแล้วไงต่อโอ้กลับบ้านได้เลย โอ้ แล้วผมไม่ได้รางวัลเหรอครับ โอ้ใช่นี่รางวัลของเธอเอาไปเลยบัตรผ่านพิเศษช่วงพักกลางวันนะเธอใช้บัตรผ่านนี้ได้ตลอดเวลาเลยช่วงพักกลางวันเธอไปไหนก็ได้ ถึงเธอจะเป็นแค่หนูสกปรกของฉันแต่เธอก็ต้องได้รับการคุ้มกันจากฉันใช่ไหมล่ะ ขอบคุณครับ โอ้ เอาล่ะไม่มีใครเหลือให้สอนแล้ววันนี้โอ้โหครูได้หยุดงานสุดยอดไปเที่ยวดีกว่า อ้าวแล้วผมล่ะครับ โอ้ดูสิไอ้หนู เธอได้รับดาวทองเต็มไปหมดแล้วแบบนี้กลับบ้านได้เลยไป งั้นผมกลับบ้านนะครับ โอ้ดีมากไว้เจอกันพรุ่งนี้นะตุ๊ดูครับ What ครับและนี่ก็คือเนื้อเรื่องของคุณครูครับโคตร มืดมนเป็นรูทที่แย่ที่สุดที่เล่นมา และทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของคุณครูแอปเปิลเกตครับกำจัดเด็กนักเรียนทุกคนในห้องเพื่อที่จะได้กลับบ้านเร็ว ฮะ และ part นี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ก่อนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับเป็น part ที่ชั่วร้ายที่สุดจริงๆ